คือวันแรกที่ผมมาที่สมาคมที่ยืน
ครับ
เหมือนอย่างกับ
อ่าอ่า
รูปปั้นเลย แล้วก็พูดก็เหมือนพระเทศ
อ๋อเหรอ อ่า
ไปเลย
อ่า
เสร็จแล้วก็คุณกัสมนคนขึ้นมาวิจารณ์
ไม่ได้บอกว่าคุณเหมือนพระเทพผมมาผมรู้เขาบอกว่าพูดเหมือนนักจัดรายการที่เล่านิทานแบบเทศ
ไม่นั่นรอบสองแล้วรอบสองรอบสามแล้ว
อ๋อ อ๋อจำได้ทีแรกเนี่ย
วันแรกที่ผมมาเลยเนี่ย พระเทศเลย
อ๋อ
ยืนแข็งพระเทศไม่มีสั่งแต่มี เหมือนอย่างกับนักวิชาการมาเหมือนอาจารย์อะมายืนชี้แล้วก็บอกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อืม
เลยครั้งแรก
ครั้งแรกเป็น
แต่ไม่มีสั่ง
อืม
มีแต่สั่งสู้ นะครับวันนี้เรามาไม่เอา topic เดิม
แล้ววิจารณ์น้องเขาสิดีไหมขึ้นมาวันแรกครั้งแรกวันนี้
ผม
เห็นไหมหรือไม่ได้สนใจคนอื่นเลย
ไม่ <laughs> เห็น
โอ้มาตรงเลยครับ
พูด
โอเค
แล้วก็ คือการพูดแบบ
เป็นธรรมชาตินะ
ถ้าพูดโดยไม่เขาเรียกว่าแบบเนี้ย ทำยังไงก็ทำเลย แต่เวลาเราขึ้นแล้วมี
ถูก สายตาจดจ้อง
สายตาจดจ้องมีการผ่านบทอ่ะ มันก็จะเหมือนมีอะไรมาครอบเราว่าเราต้องพูดภายในกี่นาที
ความเกรงมันเกิดขึ้นไหม
ความเกรงอะไรทุกอย่างมันมีหมดเหมือนกับเราลงเตะบอลเนี่ย
ความคาดหวัง ครับ
มีกรรมการมีอะไรเนี่ยโอ้โหมีคู่แข่งที่เก่งๆปุ๊บ
อืม
ขามันก็จะสั่นมันก็จะเป็นอัตโนมัติของปุถุชนคนทั่วไป
ครับ อืม
แต่ถ้ามาฝึกอย่างนี้ก่อนให้เชี่ยวชาญให้ขึ้นเวทีเชี่ยวชาญแล้วการพูดมันก็จะไหลลื่น
ดี
อย่างคุณกับผม <laughs> ก่อนหน้านี้เราไม่ใช่เป็นคู่ดูโออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็มาเป็น
ไม่ได้เป็น
คู่ดูโอ
อาจารย์
อ๋อดีครับ
ใช่ไหม
ดีใจที่ได้ดูโอ
สองครั้งที่เรา ดวลไมค์กันเนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องทำไมถึงฝึกพูด
อืม
มูลค่าเพิ่มในการพูด
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้ววันนี้
วันนี้คือเราอยู่ในสมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยน
ยังไงมันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับการพูด คือผมขอค้านกันหลายคนที่บอกว่าไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณจะพูดทำไมในเมื่อเรามาฝึกพูดมันก็ต้องพูดเกี่ยวกับการฝึกเทคนิคการฝึกพูดคนอื่นเขาจะได้ฟังว่าเทคนิคมันเป็นยังไงเพราะว่าคนมาใหม่ๆ
อ่า ครับ อืม
เขาต้องมาเรียนรู้ว่าการฝึกพูดพูดยังไง วิธีการฝึกมันเป็นยังไงแล้วมันได้ประโยชน์อะไรทำไมคุณถึงมาฝึก
ใช่
ทีนี้ผมก็มาถามนะไอ้เรื่องฝึกพูดเหมือนเดิม นะ ฝึกพูดทำไม ในเมื่อใครๆก็พูดได้
ใช่
ถูกต้องไหม
ถูก
คุณเกิดมาก็ร้องแวะแวะแล้วใช่ไหม
อืม
เจอพ่อพอ2 ปี 2 ปีหากพูดได้ก็เรียกพ่อเรียกแม่
ใช่
พอ คุยกับพี่กับน้อง ก็คุยได้
ทีเนี้ย
เขาเรียกการสนทนาใช่ไหม
อืมใช่
เรียกพ่อแม่กินข้าว
อืม
แต่คุณเคยไหม ไปสมัครงานแล้วก็สัมภาษณ์คุณว่าอ้าวลองเล่าประวัติดูสิ
อืม อืม
ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง
ถ้าเราไม่ได้ฝึกมาก็ตันตาย
ไม่ใช่ตอนนั้น
ตอนนั้นไหน
ตอนที่คุณไปสมัครงานครั้งแรกที่เขา
ไม่เคยสมัครงานทำกิจการตัวเอง
นั่งสัมภาษณ์
ก็เลยไม่มีประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์
ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
แล้วเล่าตอนที่ว่าคุณมาที่สมาคมครั้งแรก
อ๋อ
คุณรู้สึกยังไงคุณเคยไหมเคยพูดไม่ออกไหมเฮ้ยคุณจะพูดเรื่องอะไรพูดครบ5 ทีไหม
เคยพูดไม่ออกมันรู้สึก เหมือนกับเรา นึกไม่ออกจริงอ่ะ
ครับ
ยิ่งพยายามนึกมันก็จะยิ่งรู้สึกว่านึกไม่ได้
แล้วตัวคุณเองเคยที่ถูกเชิญขึ้นอวยพรวันเกิด
ยังไม่เคยตรงนี้ยังไม่เคย
อวยพร เขาเรียกว่าในงานเลี้ยงของใครก็ได้ขอเชิญคุณ อนิรุทธโชติยานนท์ขึ้นมากล่าวอวยพรผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเคยไหม
ไม่เคย
ก่อนที่จะมาฝึกพูดไม่เคย
ไม่เคยแต่เคยกล่าวงานแต่งงานตัวเอง
กล่าวยังไงเป็นไงบ้าง
โอ้โห
เหมือนอย่างกับที่วิดีโอของ
แข็งอย่างนี้
เวียดนามไหม
แข็ง
ที่ยืนพูดอย่างนี้ใช่ไหมสั่นไปด้วย
แต่ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ก็ มันไม่ตามที่เราคาดหวัง
ตามที่เราคาดหวัง
ตามที่เราคิดในหัวถ้าเรายังไม่ได้ฝึกพูดนะเราจะรู้สึกว่าโอ้ยวันนี้เราจะต้องทำให้ดีเลยคนจะต้องโอ้โหตบมือ แต่พอขึ้นไปเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น
คนละบรรยากาศ
แล้วเราจะรู้สึก ทุกคนที่เป็นการฝึกพูดใหม่ๆก็จะรู้สึกนี้บางทีขึ้นมาแล้วคาดหวัง
คาดหวังว่า
ตรงนี้เราก็ต้องวางลงเมื่อเราพูดบ่อยๆมันก็วางลงเหมือนฝึกธรรมะเหมือนกันคุณว่าไหม
ครับ ใช่